ไม่พลิกโผสำหรับงานประกาศรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ 30 โดยปี 2564 มีภาพยนตร์ผ่านเข้าเกณฑ์การพิจารณาทั้งสิ้น 17 เรื่อง ซึ่งผลการตัดสินเอหิปัสสิโกคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี ในขณะที่จ๋ายอิชนกร พึ่งเกียรติรัศมี ซิวรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ส่วนนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมตกเป็นของมิ้งนรินยากุลมงคลเพชรตามความคาดหมายสำหรับงานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมชมรมวิจารณ์บันเทิงปีนี้เป็นไปอย่างคึกคัก คนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเดินทางร่วมงานแน่นห้องมัฆวานรังสรรค์สโมสรทหารบกถนนวิภาวดี โดยในช่วงเช้าจะมีการเสวนาบันเทิงในหัวข้อ ครูหนังไทยมองวงการหนังปัจจุบัน ซึ่งได้รับเกียรติจาก2ศิลปินแห่งชาติสาขาภาพยนตร์ ฉลองภักดีวิจิตรและยุทธนามุกดาสนิทร่วมเสวนาด้วย และตามด้วยหัวข้อโอกาสทำหนังกับสตรีมมิ่งระดับโลก เสวนาโดยยงยุทธทองกองทุนตัวแทน Netflix และพันธรรมทองสังตัวแทน HBO Go หลังจากนั้นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นกล่าวและประกาศผู้ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้แก่ภาพยนตร์เรื่องเอหิปัสสิโก ตามด้วยรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้แก่ไทกิศักดิ์พิสิทธิ์จากภาพยนตร์พญาโศกพิโยคค่ำรับเกียรติจากดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นมอบรางวัลสำหรับนักแสดงสมทบชายได้แก่ณัฐกิจจจริตจากภาพยนตร์เรื่อง Four Kings นักแสดงสมทบหญิงได้แก่สุกัญญามิเกลจากภาพยนตร์เรื่อง Four Kings และย้ำด้วยรางวัลภาพยนตร์ไทยทำเงินสูงสุดในปี 2564 อีกรางวัล เรียกว่า Four Kings เรื่องเดียวกวาดไปถึง 5 รางวัล ส่วนพญาโศกพิโยคค่ำกวาดไป 4 รางวัลเน้นๆ นอกจากนี้ชมรมวิจารณ์บันเทิงได้มอบรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จ Lifetime Achievement Award แก่ผู้กำกับชั้นครูแจ๊สสยาม ผู้สร้างผลงานและแจ้งเกิดนักแสดงทั่วฟ้าเมืองไทยมากมาย โมเมนต์ลูกศิษย์อย่างนกสินใจและหนุ่มสันติสุขไหว้ขอบคุณและมอบพวงมาลัยให้อาแจ๊สนั้น สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก